สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าวันนี้จะมาคุยเรื่องเขมรนะคะ โอ้ยเขมรเนาะ มันมาท้าทายกับทหารไทยทะเลาะกับทหารไทยแล้วมันก็ไปแอบวางระเบิดจ้า เอฟ ซี มันเจ๋งค่ะ มันอยากรบเองค่ะ มันอยากรบมาก ผู้นำมันอาจจะไม่รู้เรื่องหรอกแต่ทหารด้วยกันนะคะทหารนะคะ มันกลางค่ะ มันเจ๋งค่ะ สั่นกะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปโลดจ้ะพี่น้องนะคะ คนมันอันธพาลนะคะ มันเป็นคนพาลคนผิดเราสาคุยดีด้วย มันเก่งมันด่าเราเป็นภาษาเขมรมันว่าเราฟังไม่รู้เรื่องด่าเอาด่าเอา โว้ย จัดให้มันโลดค่ะพี่น้อง มันเป็นคนผิด มันเป็นคนบาป มันต้องแพ้เฮาค่ะ เพราะเฮาเป็นฝ่ายถูกนะคะ เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเข้าข้างคนไทยอยู่แล้ว อืม ฟังเราดูคลิปดูแล้วยิ่งโมโหยิ่งสูนค่ะพี่น้อง จะแม่นมันเจ๋งหลาย เหม็นเอ้ยเหม็นเจ๋งคักเนาะ ใส่ร้ายประเทศไทยสารพัด ผู้ใดเขาไปแย่งดินแดนเจ้าของ ตัวเองน่ะ เอ้ย ประเทศไทยปกครองตัวเองมาตั้งสี่ร้อยปีโน่น ประเทศไทยตัวเองน่ะ แม้แต่ผู้ปกครองประเทศเมืองตัวเองน่ะก็พระมหากษัตริย์ไทยแต่งตั้งขึ้น ย้อนดูอดีตด้วยนะ เอ้ย คันฝรั่งเศสอันบ่มาอันตีเมืองไทยมายึดอันไปนั่นจ้างสูก็บ่ได้เป็นอันประเทศเขมรเท่าซุมื้อนี่ล่ะสูก็เป็นไทยนี่ล่ะปกครองสูอยู่นะ จะแม่นเจ๋งคัก คันแขว เว้าเรื่องเขมรแล้ว คันแขวมากพี่น้องจ๋า มึงดูค่ะ สวยบ่ สวยเนาะอืม หิมะตกจ้ะหิมะตก ขาวจูนพูนอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้นะคะ ก็ ถ้าลบถ้าอะไรข่าวนี้ก็เอาให้มันจบๆเลยเด้อพี่น้องนะคะ ให้ขอทหารไทยนะคะ รบอย่างมีหัวอย่าง ปลอดภัยนะคะ อย่างปลอดภัย อย่าไปเลียนเหยียบกับระเบิดเขาค่ะนะคะ อย่าไปเลียนเหยียบกับระเบิดเขา เอาอัน ไข่ห่านไข่เป็ดไข่ อิหยังค่ะไปโยนให้มันกินค่ะเฮาต้องอยู่ในที่ตั้งค่ะ อยู่ในหลุมบังเกอร์เฮาดีๆจ้ะนะคะเออ ต้องให้ไวค่ะ ออกไปแล้วก็ฟ้าวแล่นเขาค่ะหลบไวๆเพื่อความปลอดภัยของเฮาอย่าประมาทเด้อ save เจ้าของให้มากๆนะคะ อืม มันไม่ดีก็จัดการมันโลดค่ะนะคะ มันไม่รักษาสัญญา มันไม่รักษาสันติภาพ มันไม่อยากสันติภาพเนาะ เราอยากสันติภาพแต่เขมรนะคะ ทหารเขมรเขานักเลงค่ะ เขาเก่งนะคะ เขาทำให้ไทยต้องสูญเสียขา ต้องบาดเจ็บตั้งสี่นาย ขาขาดหนึ่งนาย โอ้ยนะคะ แบบนี้ก็ ดวลกันนะคะ ขอให้ไทยชนะ ขอให้ ชนะยึดมันคืนมันทั้งเสียมราฐนั่นแหละ เอามันเบิดโดด เอาหอดประเทศเขมรโดดพี่น้องค่ะนะคะคลิปนี้ฝากไว้เด้อค่ะ ขอให้จัดการมันฝากให้ทหารไทยเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนที่รบแถวชายแดนแล้วก็ประชาชนคนไทยเนาะนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน ขอให้ชนะหมู่มารนะคะ save ตัวเองให้ดีๆนะ ไปอยู่ที่ปลอดภัยมีหลุมบังเกอร์ดีๆเด้อ ขอให้ชนะเขมรสาธุ ขอให้ทหารไทยและประชาชนคนไทยทั้งตำรวจตชดเจ้าหน้าที่ทุกหมู่เหล่าจงปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาขอให้ชนะเขมรช้าสาธุสาธุค่ะ เอาวิวมาให้ดูสวยๆค่ะ หิมะตกจ้า